สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับผม ก็นะครับ รีวิวรถลูกค้ากันครับผม สเต็ปซ่อมบำรุงนะครับผม ก็ มีนะครับ ตะเกียงตีนเสื้อนะครับ ทองแดงนะครับ ไล่แคมใหม่นะครับจี๊ดจี๊ดนะครับ แคมสปริงวาลนี่ ทีเด็ดเลยนะครับผม แล้วก็คว้านลูกใหม่นะครับ ก็คือ วาลเวิลนะครับ จัดให้ใหม่หมดเลยนะครับ มาดูรถกันครับผมคันนี้ท้ายหมู่2นะครับเขาว่ามานะครับ ท้ายหมู่2นะครับ นี่ครับผมก็เป็นช่วงล่างเดิมนะครับผม นี่สเต็ปชักเดิมนะครับทำแค่เสื้อฝาแคมสปริงวาลนะครับ เรือนลิ้นเร่งหัวฉีดนะครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ อันนี้ แบตเสียนะครับ รถจอดไว้นานนะครับ หลายเดือนแล้วเป็นปีแล้วครับ ลูกค้าเพิ่งเอามา service นะครับผม ก็ มาจากกาญจนบุรีเลยนะครับผมคันนี้ ก็เดี๋ยวลองติดเครื่องดูก่อนนะครับ นี่ครับ ประกอบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขอติดเครื่องไว้สัก10 วิแล้วกันนะครับผม10 วิ เรียบร้อยครับ อันนี้เรือนลิ้นเร่งลูกค้าก็ ซื้อมาให้นะครับผมเป็นเรือน30นะครับ ค่อนข้างจะ ใหญ่นะครับ เดี๋ยวขอตั้งสโลมันก่อน ก็ตรงนี้ครับ ตั้งใบเรือนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรื่องของอากาศนะครับ ก็ไปตั้งฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าอากาศน่าจะตั้งสุดแล้วนะครับคลายสกรูสุดแล้วอันนี้ เพราะว่าเป็นเรือนสร้างนะครับ เรือนเทียมนะครับ สู้เรือนแท้ไม่ได้ครับ TP แม่นกว่านะครับผม อ่ะโอเคครับ พอได้อยู่นะครับ สโลทีท้ายก็เด้งเลยครับรถนะครับ สโลหนักนะครับ เขาเหวี่ยงเดิมช่วงล่างเดิมนะครับ ดูครับ ก็เนี่ยครับ เร่งดีอะไรดีนะครับ แต่ว่าเพิ่งติดเครื่องเลยนะครับ เรือนก็ลูกผสมนะครับ คอยก็หายไปนะครับ ลูกค้าซื้อคอยมาให้ใหม่เป็นคอยเทียมอีกต่างหาก นะครับ กล่องก็หายนะครับโดนขโมยเพิ่งเบิกมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ ติดเครื่องนะครับ น่าจะ จูนอีกไม่เกิน20 นาทีครับ น่าจะติดเครื่องได้ รถน่าจะสมบูรณ์นะครับ เป็นไงบ้างครับ อันนี้ step ชักเดิมนะทำแค่เสื้อฝานะครับ ลั่นๆเลยนะครับผมคันนี้ก็ส่งงานลูกค้าอยู่160นะครับหน้าใหม่ นะครับถ้าไม่ถึงไม่ต้องเอาไปครับเดี๋ยวไล่ให้นะครับ GPS 140 บวกนะครับผม บวกเท่าไหร่ก็แล้วแต่คนขับกับน้ำหนักนะครับผม นี่รถขุดมาจากกุเลย นะครับ เอามาทำนะครับ2 วันเสร็จเลยนะครับคันนี้ลั่นๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ลบโค้ด เรื่องของแบตเตอรี่นะครับเนี่ยครับเวลา เปิดกุญแจแล้วปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับนี่ครับ ปั๊มติ๊กนะครับเปิดกุญแจ ปั๊มติ๊กไม่ทำงานแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้การติดเครื่องไม่ค่อยเสถียรนะครับไฟแทนที่มันจะเลี้ยงเครื่องเลี้ยงหัวฉีด เลี้ยงคอยเลี้ยงกล่องเต็มที่มันก็ต้องมาแย่งมาเลี้ยงแบตแต่ถ้ามันมีแบตอยู่แล้วนะครับแบตมันจะแบ่งจ่ายไปเลี้ยงมันจะเดินเสถียรกว่าสมบูรณ์กว่านะครับ มันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเช็ค เรื่องไฟ เรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตอาจจะต้องเปลี่ยนเลยอาจจะเสียนะครับอาจจะชาร์จไม่ได้นะครับผม แล้วก็เรื่องของคอยนะครับ นี่ครับ หัวนกกระจอกนะครับ ก็ยังเป็นของเทียมอยู่นะครับ ก็ไล่เก็บงานให้ครับ เย็นนี้น่าจะขี่ได้นะครับได้ขี่ นะครับ น่าจะเสร็จนะครับ เร่งติดมือนะครับผมแคมเจียมือสูตรพิเศษนะครับ จัดให้เลยครับผมสำหรับรถมาทำนะครับสำหรับรถดันโลนะครับ นี่ครับความไม่เสถียรนะครับผมก็เดี๋ยวถอดเช็คแบตต่อไปนะครับ พรุ่งนี้ก็ให้น้องเขามารับรถได้เลยนะครับผม